อ่าสวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ วันนี้สิมาดูดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อ่ามาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตาได้สิบเหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็รวยๆเฮงๆนะคะ หรือ อ่าไพ่ใบนี้ก็หมายถึง คนมีเงินระดับเศรษฐีเนาะค่ะ หรือถ้าบ่แม่นระดับเศรษฐีก็คือช่วงที่มีเงินเฮ็ดธุรกิจได้เงินแบบแบบเยอะมากกว่าปกติที่ผ่านมาเนาะค่ะ อ่า ต่อไปนะคะก็ ช่วงนี้เนาะค่ะก็ เรื่องการเงินนี่ก็ได้ไพ่สี่เหรียญก็หมายความว่าเป็นคนคนเกิดวันจันทร์มีคนอดออมนะคะ ก็ อีกบ่โดนนะคะก็มีโอกาสสิสร้างโตได้เนาะค่ะ อ่า ต่อไปเนาะค่ะก็ มีไพ่ ไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นประกบนะคะ ก็หมายถึงว่าความรัก ความรักก็ สุขสดชื่นสมหวังนะคะ มีโอกาสสิมีกิ๊กนะคะมีผู้หญิง มาให้ความสนใจ อย่างหลายนะคะการงานของคนเกิดวันจันทร์นี้ ก็อยู่ในระดับคิงคิงใหม่นะคะเป็นคนเก่ง อาจถ้าทำรับถ้ารับราชการก็สิมีตำแหน่ง ระระดับผู้บริหาร แต่ถ้าเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของนี่ก็สิ เป็นเจ้าของกิจการเนาะค่ะ อ่ามาเบิ่งอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมเนาะค่ะ ก็ได้ไพ่ สี่ถ้วยก็หมายถึงว่าอารมณ์หงุดหงิดบ่ได้ดังใจนะคะ อาจสิ คือ ช่วงจังหวะชีวิต ถ้าสิเว้าไปแล้วคนเกิดวันจันทร์นี่ก็เป็น ก็ยังดีกว่าคนเกิดวันอื่นๆที่ที่บ่มีเงินเนาะค่ะเพราะว่าคนเกิดวันจันทร์ที่เงินหลายนะคะ เงินหลายแล้วก็เป็นคนรู้จักประหยัดอดออมนำ อ่าช่วงนี้เขาก็ เอ่อ เริ่มเริ่มเริ่มมีโควิดเข้ามาอีกระลอกใหม่เนาะค่ะก็มีการ ปิดปิดจังหวัดระยองไปแล้วนะคะก็ ยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิเปิดอีกก็อาจสิมีอาการหงุดหงิด บ่แน่เนาะค่ะว่าคนเกิดวันจันทร์อาจสิมีธุรกิจในในจังหวัดระยองก็เฮ็ดให้บ่สามารถสิเดินทางไปได้ก็เลยมีอารมณ์หงุดหงิดนะคะ อ่า เดือนเดือนที่สองโอ้ยอาทิตย์ที่สองนะคะก็ได้เด็กใหม่ก็หมายความว่าสิมีการเดินทางนะคะการเดินทางไปหันมานี่นะคะ อาจสิ มีไพ่เดอะฟูขึ้นมาก็ช่วงนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดงานแต่ว่าก็ไปท่องเที่ยวแบบสบายๆแล้วก็ ไปกับคู่ชีวิตนำนะคะ มีความสุขสมหวังในด้านความรักนะคะ เพียงแต่ว่าด้านการงานหยุดหยุดชะงักบ่เป็นที่พอใจเท่าใดแต่ว่าเงินมีนะคะ ความรักมี มีเทิง คู่ชีวิตนะคะ มีเทิง กิ๊กนำนะคะ เงินก็หลายนะคะ เงินก็มี มีสิบเหรียญนะคะ มีเงินสิบเหรียญ ระดับเศรษฐีเลยเนาะค่ะ หรือถ้าบ่แม่นเศรษฐีก็คือช่วงเวลาที่ได้เงินมาหลายนะคะ และช่วงนี้ก็ อาจสิพบรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ เขาเขาเขากับ พบรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาสนใจอีก และผลสุดท้ายนี่ก็ได้สิบถ้วยก็คือ มีการแต่งงานแล้วก็มีความสุขสมหวังนะคะ ในรายที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสสิมีบุตรไปเชยชมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ